สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour.
En O O A.
เราจะใช้ en au aux หรือ à นะคะนำหน้าประเทศหรือเมืองต่างๆนะคะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
En.
En นะคะเราจะใช้นำหน้าประเทศที่เป็นเพศหญิงนะคะที่เป็นเอกพจน์นะคะแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงคะว่าเป็นเพศหญิงก็คือเขาจะลงท้ายด้วยตัวเอนั่นเองนะคะ
En France.
En France.
En France.
En France ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
En Thaïlande.
En Thaïlande.
En Thaïlande.
En Thaïlande ประเทศไทยค่ะ
En Chine.
En Chine.
En Chine.
En Chine ประเทศจีนค่ะ
En Italie.
En Italie.
En Italie.
En Italie อันนี้เชื่อมเสียงนะคะประเทศอิตาลีค่ะ
En Colombie.
En Colombie.
En Colombie.
En Colombie ประเทศโคลอมเบียนะคะ
Au.
แล้วก็ aux นะคะใช้นำหน้าประเทศที่เป็นเพศชายที่เป็นเอกพจน์นะคะสังเกตยังไงคะเป็นเพศชายก็คือจะไม่มีตัวเอนะคะ
Au Canada.
Au Canada.
Au Canada.
Au Canada ประเทศแคนาดาค่ะ
Au Chili.
Au Chili.
Au Chili.
Au Chili ประเทศชิลีค่ะ
Au Danemark.
Au Danemark.
Au Danemark.
Au Danemark ประเทศเดนมาร์กค่ะ
Au Japon.
Au Japon.
Au Japon.
Au Japon ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
Au Laos.
Au Laos.
Au Laos.
Au Laos ประเทศลาวค่ะ
Au.
Aux นะคะใช้นำหน้าประเทศที่เป็นพหุพจน์นะคะก็คือประเทศที่มีหมู่เกาะประเทศที่มีหลายๆกลุ่มมารวมกันนั่นเองนะคะ
Aux États-Unis.
Aux États-Unis.
Aux États-Unis.
Aux États-Unis ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะนี่จะเชื่อมเสียงนะคะ
Aux Maldives.
Aux Maldives.
Aux Maldives.
Aux ดีฟประเทศมันดีฟนะคะ ก็จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ ใกล้กับประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ
Aux Pays-Bas.
Aux Pays-Bas.
Aux Pays-Bas.
Aux Pays-Bas ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
Aux Philippines.
Aux Philippines.
Aux Philippines.
Aux Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
À.
À
À.
À จะใช้นำหน้าชื่อเมืองต่างๆนะคะ
À Paris.
À Paris.
À Paris.
À Paris เมืองปารีสค่ะ
À Nice.
À Nice.
À Nice.
À Nice เมืองนีสนะคะ
À Lyon.
À Lyon.
À Lyon.
À Lyon เมืองลียงค่ะ
À Toulouse.
À Toulouse.
À Toulouse.
À Toulouse เมืองตูลูสค่ะ
À Bangkok.
À Bangkok.
À Bangkok.
À Bangkok เมืองกรุงเทพค่ะ วันนี้เราก็นำวิธีการเลือกใช้ en au aux หรือว่า à นะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci, au revoir.
Merci, au revoir.